มีคนมาถามของพระพุทธเจ้าว่า การคิดระลึกถึงพระนิพพาน การที่เราอยากจะได้ความบริสุทธิ์เนี่ย มันเป็นเป็นบาปไหมมันสมควรไหม พระพุทธเจ้าตอบมาแบบนี้ว่า บุคคลผู้ลอยคออยู่ในทะเล ก็พึงปรารถนาขึ้นฝั่ง เมื่อขึ้นฝั่งได้แล้วความปรารถนาก็สิ้นสุดลง ถ้าเหมือนกันว่าเราปรารถนา ปฏิบัติธรรมสูงสุดของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ก็คือการจบ การบริสุทธิ์การพ้นจากสังสารวัฏที่น่าเบื่อหน่าย ไม่ปรารถนาเป็นเทวดาเป็นพรหมมันก็ต้องมีเป้าหมายไว้ ถ้าเราเรียนวิปัสสนาภูมิปาทานั้นวิปัสสนาภูมิปาทาก็มีเป้าหมายไว้ให้ว่าคือพระนิพพานใช่ไหม แต่พอถึงพระนิพพานแล้วเนี่ยความปรารถนาก็สิ้นสุดลง และก็ในการลอยเคว้งกลางทะเลเนี่ย คือการที่เรายังไม่รู้หน้าไม่รู้หลังว่าจะไปยังไงเนี่ยท่านให้เกาะแพก่อน แพอย่างแรกก็คือแพต่อเป้าหมายนั่นแหละว่าเราอยากจะพ้นทุกข์นะครับอันนี้คือแพอย่างละเอียดแล้วว่าเอาแน่นอน แต่แพเบื้องต้นเลยสำหรับคนที่ไม่มีศีลท่านให้เกาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปก่อน ให้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งในพานเนี่ยยังรักษาศีลไม่ได้ ท่านให้ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ส่วนตรงขนาดที่เป็นสมณะแล้วเนี่ยบวชเป็นพระมาเป็นสิบพรรษาสวดมนต์ไหว้พระก็ยังพุทธังสรณังคัจฉามิตอนทำวัดเช้าวัดเย็นอยู่ ทำไมต้องพึ่งกันขนาดนั้น พึ่งไปจนกระทั่งไม่พึ่ง เมื่อเราตอนแรกๆเนี่ยเราต้องพึ่งพ่อแม่เราไปก่อนนั่นแหละเพราะเรายังทำมาหากินไม่ได้ พอถึงจุดหนึ่งพอเราทำงานได้แล้วเรายังต้องพึ่งพ่อแม่ไหม สำหรับคนที่มีปัญญา สำหรับคนที่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้พึ่ง ไม่ได้พึ่งเสร็จแล้วสามารถกลับไปส่งเสียดูแลพ่อแม่อีก ได้อีกต่างหากแบบเดียวกันนั่นแหละ มันก็เลยเหมือนกับว่ากลับไปกลับมาย้อนแย้งว่าเอาบอกว่าทุกสิ่งไม่มีตนไม่ต้องยึด ก็ยังพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เอ้าคนฉลาด ฉลาดตอนมันยังไม่พร้อมก็ต้องพึ่งไปก่อน เราก็ล้วนพึ่งสิ่งหนึ่งไปเพื่อสิ่งหนึ่ง นั่งรถนั่งลาก็พึ่งรถนั่นแหละไปจนถึงเป้าหมายแล้วก็ลงพึ่งเครื่องบินจากสกลนครไปดอนเมืองถึงดอนเมืองแล้วก็ลงไม่มีใครนั่งแช่อยู่ที่เครื่องบินหรอก มันเป็นความฉลาดนะอันนี้มันเป็นปัญญามันรูปกับนามเหมือนกัน รูปกับนามเหมือนกัน มันก็พึ่งกันไปนะครับแต่ก็ไม่มีใครได้ติด เหมือนกับนามกายอย่างเงี้ยกายทิพย์ที่บอกว่าจิตเป็นเราที่เป็นธรรมะชั้นมหานาคามีท่านจะต้องไปทำความเข้าใจว่าตอนที่เข้าพระนิพพานก็ต้องไม่พึ่งแม้กระทั่งว่าจิตแต่ถ้ามันจะมีอยู่มันจะมีชฎาอยู่ตามธรรมชาติแห่งปุริลักษณะสามสิบสองประการนั่นเป็นบุญข้ามภพข้ามชาติเป็นพลังงานที่จะปรุงประกอบอย่างนั้นก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รังเกียจมีก็มีไปมีก็โอเคก็อยู่กับมันได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร จะเป็นพลังงานก็ไม่ได้สนใจเพราะถ้าหากสนใจมันก็ไม่พ้นภูมิสวรรค์มันก็ไม่พ้นภูมิรูปผม ใช่ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนั้นนะท่านทั้งหลาย นั้นโอ้ มัน มันจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย นะครับแต่นี่คือแก่นคือสิ่งที่ลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาเลย นะหวังว่าพวกเราจะเข้าใจตรงนี้ฉะนั้นก็ขอให้พวกเรายินดีในการพึ่งพระรัตนตรัยไปก่อนสวดมนต์ไปก่อน นะครับพึ่งอานุภาพของพ่อของแม่ไปก่อน พระเนี่ยถ้าเอามากรรมแล้วนั่งสมาธิด้วยเนี่ยเป็นสมาธิที่ดีมาก เพราะในพระนี่ประจุพลังงานอยู่นะครับ พลังงานพุทธานุภาพเนี่ยจะส่งมาได้เนี่ย ต้องส่งมาผ่านรูปข้อโลกมนุษย์เป็นสภาวะที่มีรูป มันไม่ใช่มีแต่ทิพย์เหมือนกับเทวดาเขา งั้นมีเมื่อมีสภาวะที่มีรูปจะต้องใช้ภาวะของพลังงานในเชิงอิงอาศัย คือมีแบตเตอรี่ที่เป็นที่ชาร์จที่เก็บ นะครับก่อนที่จะ retrieve เอาแบตเตอรี่พลังงานในแบตเตอรี่นั้นออกมา เราไม่อาจที่จะไปยืนตากแดดแล้วเราสามารถที่จะเปล่งแสงสว่างได้นะเราไม่เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ขนาดโซลาร์เซลล์หลอดมันยังต้องอาศัย ตัวแบตเตอรี่ที่เก็บแสงก่อนแล้วแปลงมาเป็นค่าพลังงาน มันมีขั้นตอนของมันนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะ แต่ว่าเราเข้าใจตรงนี้ปฏิบัติจิตดีๆเราก็ยังไม่สามารถเห็นผีได้ด้วยตาเนื้อ นะครับเพราะว่าความเป็นคลื่นความเป็นอะไรเนี่ย มันจะเห็นมันจะเข้าใจกันก็ เมื่อมันสะอาดเสมอกัน จุดที่หลวงพ่อฤาษีตอนยังไม่บรรลุธรรมบอกว่าพระศาสดาทำไมวันนี้หม่อมฉันเห็นพระศาสดาสว่างงดงามกว่าทุกๆวันนั่นคือเป็นอรหันต์ละ พระเจ้าก็แย้มผลแล้วบอกว่าเราก็งามของเราแบบนี้อยู่ทุกวันแต่เธอไม่เห็นนั่นก็คือ สภาวะของเธอยังไม่เสมอกับเรา จนความบริสุทธิ์เสมอและก็ได้เห็นท่านนะครับตรงตามความเป็นจริงแต่ปุริลักษณะสามสิบสองย่อมไม่เท่าเพราะเป็นเรื่องของการสั่งสมบารมี สั่งสมบารมีคืออะไรคือสั่งสม energy นั่นเอง energy นั่นเลยนะ แบตเตอรี่ข้ามภพข้ามชาตินะครับของพระพุทธเจ้านั้นใหญ่กว่าพระสาวก ดวงจึงใหญ่กว่ามวลพลังงานจึงใหญ่กว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นมวลของพลังงานของดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในสุริยะจักรวาลก็จะ ดวงอาทิตย์ก็จะสว่างแสงของอาทิตย์กลางวันเนี่ย จะสว่างกว่าการเปิดไฟดวงไฟทั้งโลกเลย ดวงไฟของโลกทั้งโลกที่เปิดขึ้นก็จะไม่สว่างเท่าดวงอาทิตย์หรือว่าดวงของดาวฤกษ์แสงของดวงจันทร์แสงของดาวฤกษ์ต่างๆเล็กๆที่เล็กกว่าดวงอาทิตย์หนึ่งก็ย่อมไม่สว่างไม่เท่า อันนี้มันเป็นเรื่องของมวลพลังงานเป็นเรื่อง energy ฉะนั้นบารมีและศึกษาลึกซึ้งก็จะเป็นเรื่องของ energy นะครับขันธ์ห้าในเชิงสุญญตาในเชิงอนัตตามันคือจุดเล็กๆเหมือนฝุ่นของจักรวาลเมื่อฝุ่นเล็กๆจุดเล็กๆก็ตีเข้ากับเรื่องของฟิสิกส์ไฟฟ้า ทุกอย่างเลยตั้งแต่รูปนะครับตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตีเข้าได้เรื่องไฟฟ้าหมดเลย เรื่องไฟฟ้าทั้งหมดเลย เนี่ยตีได้ชัดเจนมากนั่งนั่งคิดไปว่าอะไรจะชัดเจนกว่าไฟฟ้ายังไม่มีอีกแล้ว นะครับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยชัดเจนเลย แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นตนเลยนะครับแต่เราจะต้องแจ่มแจ้งด้วยจิตแค่นั้นแต่ว่าการแจ่มแจ้งด้วยความคิดเนี่ยใช้แบบนี้ละเป็นทางละคราวนี้เหลือแต่การแจ่มแจ้งด้วยจิตที่จะไปเห็นเอาขนผมด้วยฟันหนังขึ้นมาดูนะดูจนกว่ามันจะสลายเป็นฝุ่นให้เราเห็นนั่นแหละ นะครับดูด้วยจิตตาในนะ อาการก็มีแค่นั้นนะครับการปฏิบัติไม่มีอะไรยาก ยากแต่ผู้ไม่ปฏิบัติแค่นั้นเอง